เออนั่นล่ะ เดือนมา เดือนมาได้อยู่ งานออกอีก
นิดนึงลูกนิดนึง
งานอีกสองข้อมือ
นี่แล้วมันแห้งเอือดมันแห้งเอือดยาตัวนี้ ของทุกคนทุกคนนะคะมื้อนี้พบพ้อกับปุณปุณพาเพลินจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้พอดีว่า งัวอยู่คอกเป็นไข้นะคะ เป็นไข้ขาแข็งนะคะ มีเคนโดนะคะ เคนโดเป็นไข้ขาแข็ง ไข้ขาแข็งหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ไข้3วันนะคะ พี่น้องจ๋า ไข้3วันนี่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ ที่เกิดจากพวกแมลงดูดเลือด บ่ว่าจะเป็นพวกยุง เห็บ เหา ไร อิหยังพวกนี้นะคะ ที่นำพาจากสัตว์ตัวหนึ่งมาสู่อีกตัวหนึ่งนะคะ จ้ะ ซึ่งตอนแรกก็ สังเกตเห็น อาการของเคนโดนะคะ เธอยืนเสื่องซึม ยืนเสื่องซึม น้ำมูก น้ำลายไหลนะคะ เบื่ออาหารนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะแบบขาแข็งๆนะคะ พี่น้องจ๋า พอเห็นแบบนี้ปุ๊บก็เลยแบบ อ้าว เบิ่งแล้วน่าจะเป็นไข้ขาแข็ง หรือไข้เฮาเอิ้นบ้านเฮาเอิ้นว่าไข้3มื้อนะคะ ซึ่งก็ ถือว่าอันตรายอยู่ค่ะ ถ้าเรารักษาบ่ทันนะคะ พี่น้องจ๋า จ้ะ บัดทีนี้ก็เลยสิมา ให้ยานะคะ ให้ยารักษาเบื้องต้นเนาะ รักษาเบื้องต้นไปก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า ซึ่งแต่ละ หม้องแต่ละที่ก็สิบ่คือกันปานใดนะคะ แล้วแต่เราเลือกใช้ ซึ่งวันนี้ มื้อนี้ปุณปุณสิให้ยาอยู่3ตัวนะคะ ซึ่งจะเป็นพวกยา ในกลุ่มอาการลดปวดลดไข้นะคะ เบื้องต้นเลย กลุ่มอาการลดปวดลดไข้ก็สิมีหลายตัวนะคะ แต่ว่าปุณปุณสิเลือกใช้ฟูนิซินนะคะ ฟูนิซิน ไม่ฟูนิซินก็ฟูนิกาดนะคะ เพื่อลดไข้ลดไข้ลดปวดนะคะ ลดไข้ลดปวดลดบวมนะคะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือพวกกลุ่มยาปฏิชีวนะนะคะ เสยาปฏิชีวนะนะคะ พี่น้องจ๋า ยาปฏิชีวนะเพื่อ ลดอาการแทรกซ้อน ลดอาการแทรกซ้อนต่างๆ ในระบบทางเดินหายใจนำนะคะ คือ ในกลุ่มยาปฏิชีวนะ หรือยาฆ่าเชื้อพวกนี้ปุณปุณจะเลือกใช้เจนตามอกนะคะ ซึ่งสิมีหลายตัวมีทั้งออกซี่บ้างนะคะ ออกซี่ก็ได้ หรือว่า จะเป็นเพนไดสเต็ปก็ได้ แต่ปุณปุณเลือกใส่เจนตามอกนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ปุณจะให้วิตามินนะคะ วิตามินก็จะเป็นปุณจะให้ วิตามิน AD3E นะคะ เพื่อกระตุ้นการฟื้นฟูร่างกายของเขานะคะ ให้เขาฟื้นตัวเร็วนะคะ พี่น้องจ๋าไปจ้าเดี๋ยวสิไปเดินยากันก่อนนะคะสำหรับเคนโดนี่น่าจะประมาณ น้ำหนักตัวก็สิน่าสิประมาณ100กิโลประมาณ100กิโลนี่แหละ100กิโล100กิโล ปุณปุณก็สิให้ยา กลุ่ม ลดปวดบวมลดปวดลดปวดลดบวมนี่1ซีซีต่อน้ำหนักตัว20กิโลนะคะก็จะให้ไปเลยนะคะ5ซีซีให้ไปเลย5ซีซีนะคะ ส่วน ยาพวกยาปฏิชีวนะนะคะ มันให้1ซีซี1ซีซีต่อน้ำหนักตัว10กิโล ก็จะให้ไปเลยจ้ะ10ซีซี นี่เป็นการรักษาเบื้องต้นของปุณปุณเองนะคะบ่ได้อิงทฤษฎีอิหยังมากมายนะคะเป็นการรักษาเบื้องต้นนะคะพี่น้องจ๋าถ้ามีอะไรผิดพลาดบ่ใดก็ขออภัยเด้อค่ะเด้อ
ผู้ใดมาเหงานี่จักอย่างจักบ่
ไปค่ะไปให้ ตอนนั้นหูบ่เย็นปานนี้เด้วางสิไปซื้อยานะ ส่วนการให้ยาเราสิฉีดเข้ากล้ามเนื้อเด้อค่ะกล้ามเนื้อบริเวณลำคอ นิดนึงลูกนิดนึงใกล้แล้วละใกล้แล้วละ มาเข้า
เดี๋ยวเราใส่ตรงคอ
รีบหาย
ให้บอกลาเดียวฉีดยาให้แป๊บเดียว
อีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงอีกนิดนึง นั่นแหละ
งานคอมันออก เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว ย่างเข้าย่างเข้าออก
เอาตรงไหนออกแม่
โอ้ยย่างคอ เออใส่ตรงคอย่างออกนิดนึง พ่นอยู่แต่ล่างหันข้างล่างนะ เออนั่นล่ะ เดือนมา เดือนมาได้อยู่ ย่างออกอีก
นิดนึงลูกนิดนึง
ย่างอีกสองข้อมือ ย่างแล้วก็ทีตรงตัวมึง
เดี๋ยวเบิด ตัดต่อไปเลยจิน โอ้ แม่น
เฮ็ดปากโซวอคือแท้
ยาเด้ ยาคืออะไรเด้อโอริโอ
ตาคือเหงาแท้
เดี๋ยวก็เศร้าดอกลูก
ตาคือเหงาลง ก็ต้อง
เอาออกได้ปะเนี่ยแม่พอบ่
ตวงมึงเบิ่งเบิ่งระดับมัน
พอละ
ออกมันสิงานแฮงบ่
งานบ่คะเนี่ย
เอาขึ้นอีกจักหน่อยงานแฮงโพด เลื่อนออกจากขอเก่าประมาณ2ข้อมือน่ะ อีกนิดนึง
โอ้เอาขึ้นอีกก็ซ้ำบ่ย่านแล้ววันนี้
หน่อยได้อยู่เลย เดี๋ยว จะตรงนั่นละซ้ำนั่นละ เลื่อนมาวินดีๆ เลื่อนมาวินลงมาทั้งสองด้าน ดูฟังทางนั้นดูฟังทางนั้นนะ
เรียนได้
พอละ หนาเบิ้ง
ได้ละ
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
นี่แล้วมันแห้งเอือดอยู่มันแห้งเอือดอยู่ยาตัวนี้
ใส่กับไข่น้ำกัน
จบภารกิจ
ทุกอย่างวะจะเฮ็ดฉีดยางัวแล้วสิ คุณนาย อ่ะไป
พ่อไปเพิ่น
จ้าพี่น้องหลังจากฉีดยาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะจะมาเบิ่งอาการกันต่อไปว่า เคนโดสิ มีอาการดีขึ้นบ่ค่ะเพราะว่าโตก่อน โดลาก็เป็นคือกันจ้ะได้ยาไปก็โอเคหายเป็นปกติแล้วนะคะตอนนี้กำลัง หย่อนเคราเด้อค่ะเคราเข่งเพิ่นเริ่มเป็นเบานะคะเดี๋ยวมาอัปเดตอาการกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้า บ่ถือบ่ควรจังใดหรือว่ามีหยังขอเสนอแนะเพิ่มเติมเพราะว่าตอนนี้ที่เฮาดูแลงัวเฮาไปก็เป็นแบบเขาเรียกว่า เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเป็นการรักษาเบื้องต้นของฟาร์มเฮาที่มันบ่ได้แม่นอาการที่รุนแรงที่ว่าสิต้องพึ่งพาหมอนะคะเฮาก็อันใดที่ลดภาระค่าใช้จ่ายเฮาก็เฮ็ดของเฮาไปนะคะ ที่ผ่านมาก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะคะของการรักษาก็ถือว่าหายนอกจากสิมีอาการที่รุนแรงคักอีหลีจั่งซี้นะคะที่เราเฮ็ดบ่ได้เราก็สิเอิ้นหมอนะคะเนาะจ้ะฝากไว้เป็นกำลังใจหน่อยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คอกบ้านๆแหน่เด้อค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย อร่อยไหมเด็กๆ กำลังกินหญ้าเพลิดเพลินเลยจ้าพี่น้อง หญ้าที่เราเอามาให้กินนี่ก็คือหญ้าขนนะคะก็หญ้าขนที่เราปลูกไว้เนี่ยนะคะพี่น้อง กำลังกินกันอย่างเอร็ดอร่อยเลยค่ะ บรรยากาศฟาร์มนะคะพี่น้องบรรยากาศตอนเขากินหญ้านะคะกำลังกินหญ้าเอร็ดอร่อยเลยค่ะ หญ้าก็หญ้าขนเรานี่ล่ะจ้าปลูกไว้นาเรานี่ล่ะ แซ่บหลาย ว่าไงคะพี่ลีโอ ฮะ บ่กินหญ้านำแม่ติลูกฮะ กินหญ้านำแม่ทำแม่ ไปแล้ว น่ะ แม่กินหญ้าทวนๆอยู่พู้นลุกขึ้นมองหน้าเฮ็ดหยัง ลุกเออไป ไปหากินหญ้าพู้นน่ะ อยากให้เล่นนำอยู่มักให้คนเล่นคนต่อยคนบายติลูกหือมีแรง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  หมาน้อย แซ่บบ่ลูกหือ อร่อยอร่อยไหมครับ ออกัสแซ่บบ่แซ่บบ่คือบ่ ออกมาเล่นข้างนอกกินหญ้านำแม่ติลูก อะไรก็ตา ผู้ใดก่อ บ่ทันได้ครึ่งบ่รู้แหล้ว เต้นให้แม่ดูหน่อยสิเต้นให้แม่ดูหน่อยสิบอยเอหน่อยเร็ว โอ้ โอครับ โยลูก เอ้ยมาหัวงอกตัวหน่อยให้ลูกเฮ้ย หัวงอกตัวหน่อยให้เท่า หืม <laughs> กวน ไปเลยครับบรรยากาศรอบๆฟาร์ม